ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนเทคนิคการไต่แรงนะครับเนาะขึ้นแรงแกรนด์มาสเตอร์นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับพี่ได้เทคนิคมาใหม่นะครับในการไต่แรงและทุกคนถามพี่มานะครับว่าพี่ไต่แรงยังไงนะครับให้ขึ้นแรงได้เยอะที่สุดนะครับและไม่ให้ลบสักเกมนะครับพี่ขอการันตีเลยนะครับว่าถ้าอยากขึ้นแรงแล้วได้บวกทุกเกมนะครับเนาะจะไม่ลบทุกเกมเลยนะครับเนาะส่วนที่หนึ่งหรือไม่ได้ที่หนึ่งนะครับก็ช่างมันนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือแบบว่าแต้มเราบวกแน่นอนแบบทุกเกมนะครับเนาะและไม่ได้แอบด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากขึ้น Grandmaster อยากขึ้น Master ภายในหนึ่งวันสองวันอะไรประมาณนี้นะครับก็เข้ามาดูถึงคลิปแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่จะบอกเทคนิคหลายๆอย่างนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าเทคนิควันนี้นะครับเนาะก็คือเอาไปใช้ได้จริงนะครับแล้วก็ไต่แรงได้ชัวร์พันเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่การไต่แรงได้เร็วที่สุดนะครับเนาะและหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากรู้วิธีนี้มานานนะครับพี่ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาวันนี้พอมีเวลาก็เลยแบบว่ามาทำคลิปบอกทุกคนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเทคนิคนี้นะครับใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆนะครับหรือว่าประมาณห้าร้อยสิบเพชรนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถรับเพชรฟรีจากพี่ไปได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าก่อนที่เราจะไปไต่แรงนะครับเรามารู้จัก combo กันเลยดีกว่านะครับสำหรับ combo ที่จะเอาไปนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับก็เป็นทางด้านของทัชยะนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นตัวพุ่งเร็วได้สองจังหวะนะครับทุกคนก็สามารถพุ่งตามได้นะครับพุ่งถอยได้และพุ่งหนีศัตรูได้พุ่งตามศัตรูได้เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับทักษะการเล่นนะครับก็ขึ้นอยู่กับส่วนตัวของบุคคลเลยนะครับเนาะว่าจะเล่นเป็นแนวทางไหนนะครับก็ชาร์จได้ถอยได้นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพุ่งตามอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีทางด้านของโมโคนะครับที่แบบว่า mark ให้ศัตรูนะครับเนาะก็คือแบบว่า mark ให้ จุดศัตรูนะครับเนาะให้เรารู้นะครับว่าศัตรูอยู่จุดไหนอะไรไงนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นฮายาโตะนะครับเวลายืนแรกนะครับเราจะได้แบบว่าสู้ศัตรูได้นะครับสองมานะครับก็จะเป็นทางด้านของตัวเลือดเยอะนะครับเนาะก็เป็นตัวทางด้านของลูกูริต้านะครับเนาะก็สามารถเพิ่มเลือดให้เรานะครับถึง สอง ร้อยแปดสิบ เลยนะครับสำหรับเรื่องของเรานะครับเนาะก็เพิ่มมาประมาณ แปดสิบ เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่า combo นี้นะครับสามารถไต่ rank solo ได้แบบสบายๆเลยนะครับเนาะและเราจะไปลองกันเลยดีกว่านะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเทคนิคการไต่ rank นะครับหนึ่งเลยนะครับเนาะเราต้องดูจากแบบว่าคนนะครับเนาะกระโดดเครื่องบินนะครับต้นเกมเราเราจะไปกระโดดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าต้นเกมอย่าไปกระโดดนะครับเนาะก็คือต้นเกมนะครับให้เรานะครับก็คือแบบว่า สังเกตเครื่องบินนะครับเนาะว่ามีคนโดดเยอะโดดน้อยแค่ไหนนะครับแต่ต้นเกมอย่าไปกระโดดเลยนะครับเนาะให้เรามากระโดดปลายเกมนะครับเนาะแล้วก็ให้กระโดดไปไกลๆที่สุดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสุด map เลยก็ได้นะครับเนาะแต่ต้องไปในทิศทางที่แบบว่ามีของด้วยนะครับเนาะก็อ่านเกมไม่ขาดนะครับเนาะว่าเราจะเดินทางมานะครับเนาะหรือว่าระยะที่เราจะเดินทางไปนะครับมีของให้เราเก็บหรือเปล่านะครับหรือว่าศัตรูเยอะหรือเปล่านะครับอะไรจุดนี้ประมาณนี้นะครับแต่พี่มาแบบว่าริมน้ำนะครับเนาะจุดนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับเนาะถ้ามีก็ไม่เกินสองคนแน่นอนนะครับนี่ไงนะครับทุกคนก็คือมีอยู่หนึ่งตัวนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าถ้าเจอคนแบบนี้เรา fight เอา kill ก่อนนะครับลงไปเราต้องได้หนึ่ง kill ก่อนละกันนะครับเนาะถ้าเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะนี่นะครับก็คือจัดไปนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับเนาะก็ตายไปหนึ่ง kill นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเนาะก็ได้ไปหนึ่ง kill แบบนี้นะครับเราสบายแล้วนะครับทุกคนเพียงแค่ว่าเราได้อันดับเราก็แค่บวกนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยครับเนาะหนึ่งเกมพี่แนะนำให้ได้ประมาณสอง kill ขึ้นไปนะครับเนาะหรือว่าสอง kill ก็ได้หรือว่าสาม kill ก็ได้นะครับทุกคนและจังหวะนี้นะครับเราก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆนะครับเนาะแต่ก็ระวังเหมือนกันนะครับถ้าเรายิงคนตายต้นเกมประมาณนี้นะครับเขาอาจจะลงมาจุดเดิมก็ได้นะครับก็มันแบบว่ามองฟ้านะครับมองบนไว้นะครับว่าเขาลงจุดไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าเรารู้จุดนะครับเราก็จะรู้นะครับว่าศัตรูลงตรงไหนอะไรยังไงนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับเนาะสำหรับพี่โอ้โหมีแบบว่าโดนตามพี่ด้านหลังนะครับเนาะแต่ก็จังหวะนี้นะครับดูเหมือนว่าศัตรูน่าจะลงที่เดิมนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวิ่งมาเช็คแป๊บเดียวก็น่าจะเห็นแล้วนะครับเนาะแต่ถ้าไม่เห็นเราก็ไปต่อได้นะครับเพราะว่าศัตรูลงใหม่นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าลงมาใหม่แบบนี้นะครับมีแค่ปืนชาร์จนะครับเนาะไม่มีปืนไกลแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเกาะก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับเนาะก็คือไม่สู้เราแน่นอนนะครับเนาะเราก็ไปต่อละกันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเวลาการฟาร์มนะครับเนาะสำหรับการฟาร์มนะครับพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับการไต่ rank นะครับเราอย่าฟาร์มจนอิ่มนะครับเนาะหรือว่าฟาร์มจนเกินไปนะครับฟาร์มธรรมดาพอมีปืนติดตัวมีเกราะติดตัวอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ไปล่า kill ได้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการไต่ rank อยากให้บวกนะครับเนาะเราต้องอ่านเกมให้ขาดก่อนหรือว่ามีเทคนิคการเดินเกมนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับก็คือเทคนิคการเดินเกมนะครับเนาะวงแรกเราจะไปอ่านเกมนะครับให้เรามาอ่านวงที่สองนะครับเนาะก็วงแรกจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนวงที่สองจะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือให้เรานะครับเนาะ ขีดในหัวเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับให้แบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับทุกคนก็ขีดกลางแล้วก็ขีดขั้นมาประมาณนี้นะครับก็ให้แบ่งเป็นสี่ส่วนเลยแล้วกันนะครับเนาะและดูแล้วกันนะครับเนาะว่าวงมันจะบีบไปแนวทางไหนนะครับเนาะก็มีสี่ส่วนนะครับหรือว่าเลือกสี่ส่วนนี้นะครับเนาะว่าเราจะเล่นในจุดไหนที่เป็นจุดที่เราถนัดที่สุดนะครับเนาะหรือว่าจุดที่ได้เปรียบที่สุดนะครับก็คือสำหรับพี่จุดที่ได้เปรียบที่สุดนะครับเนาะน่าจะเป็นตรงเนินตรงนี้นะครับหรือว่าก้อนหินตรงแบบว่าหน้าผานะครับเนาะก็ตรงเหวตรงนั้นนะครับน่าจะแบบว่าได้เปรียบสุดๆแล้วนะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะทำการเดินทางไปนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเราจะใช้รถก็ได้นะครับเนาะหรือว่าวิ่งไปก็ได้นะครับเนาะถ้าอยากได้คิวก็แนะนำให้วิ่งดีกว่านะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ระหว่างทางก็เก็บเหรียญไปนำแบบว่าด้วยก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวิ่งไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับเนาะก็นี่นะครับโอ้โหมีคนหาเรื่องพี่นะครับจังหวะนี้นะครับก็ไม่ได้แล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะสวนให้ตายเลยนะครับเพราะว่าเราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเขากำลังดันเข้ามาวงนะครับไม่น่าเปิดพี่เลยนะครับก็จัดไปแล้วกันนะครับโอ้โหเจ็บนะครับเนาะก็มีเจ็บบ้างนะครับเนาะแต่ก็น่าจะยังไม่ตายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเรารู้นะครับว่าศัตรูอยู่จุดไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็นี่นะครับวิ่งมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเนาะเขาตั้งไอวอลไกลเกินไปนะครับทุกคนเราก็ได้มาสองคิวแล้วนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่าเดินเกมเป็นนะครับเนาะก็คือถ้าเดินเกมเป็นนะครับเราจะได้คิวแล้วก็ได้แบบว่าแรงแน่นอนนะครับน้องยังไงก็แรงบวกแน่นอนนะครับทุกคน ที่จริงเราเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็คือเราสามารถใช้หินนะครับเนาะบังได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่จะวิ่งเช็คขอบแล้วกันนะครับแบบว่าบางทีมีตัวนะครับเนาะก็ไล่เช็คขอบไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะถ้าไม่มีตัวนะครับพี่จึงไม่ได้ระวังหลังนะครับทุกคนเออก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเนาะก็ลองทำดูได้นะครับเนาะวิ่งเช็คขอบไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่จะมาเล่นอยู่ตรงนี้ละกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับแต่ตรงนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าบางคนก็วิ่งเช็คขอบมันเล่านะครับเนาะโอ้โหมีตัวจริงๆด้วยนะครับเนาะก็มีตัวด้านล่างนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าท้ายเกมแล้วนะครับเนาะยังไงนะครับก็คือของเขาครบแน่นอนนะครับแล้วก็ของเราก็ครบนะครับเนาะเราก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะลองแลกแล้วกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องของพี่นะครับสองร้อยแปดสิบนะครับมาดูละพี่จะลองแลกดูนะครับว่าพี่จะไหวหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับคนนี้นะครับทุกคนถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะเอาแน่ๆก็คือแต้มพี่บวกอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าจุดประสงค์ก็คือแบบว่าทำให้แต้มบวกไปนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมาเอาที่หนึ่งนะครับเนาะก็แบบว่าอย่างนี้นะครับเนาะได้แต้มแน่นอนนะครับเนาะก็คือแบบว่าได้แต้มแล้วตอนนี้นะครับเนาะก็ถือว่าแต้มบวกแล้วก็ได้ขึ้นแรงแล้วตอนนี้นะครับเนาะนี่นะครับเขาออกมาแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับทุกคนโอ้โหไม่ตายนะครับเนาะเลือดเท่าไหร่นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะเจาะไปเลยแล้วกันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับก็นี่นะครับเนาะเจาะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะโอ้โหไอวอลเยอะมากนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับสวนเลยแล้วกันโอ้โหทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จังหวะไปนิดนึงนะครับเนาะพี่เสียจังหวะนะครับก็คือพี่แบบว่าคาแต่เจาะไอวอลนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ถือว่าแต้มเราบวกแล้วนะครับได้แค่นี้ก็ถือว่า แต้มขึ้นแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ายังไงก็บวกแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเทคนิคการไต่แรงนะครับทุกคนก็ไปทำตามกันได้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดินเกมให้เป็นนะครับเนาะแล้วก็กระโดดให้เป็นนะครับเนาะแล้วก็ใช้ combo ให้เป็นอะไรประมาณนี้นะครับเพียงแค่นี้นะครับเราก็ไต่แรงได้แต้มทุกตาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นแบบว่าเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคง่ายๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็สามารถใช้ไว้ไต่แรงได้แบบชิวๆเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย